สวัสดีทุกคนนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกมเมอร์ทีวีนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนแต่งปุ่มกันนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวตั้งไม่ได้เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับขอไป เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ สอนแต่งปุ่มในเกม Free Fire ให้เรากดเข้าไปตรง การตั้งค่านะครับ ตรงนี้นะฮะ พอเราเข้ามาเสร็จนะครับ เดี๋ยวไม่โฟกัสว่ะพอเราเข้ามาเสร็จให้เราก็ไป การควบคุมนะครับ ตรงนี้นะครับ การควบคุมแล้วเราก็ไปที่ ปรับปรุงแต้มนะฮะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผมขอออกไป reset ใหม่ก่อน ไปบันทึกก่อนนะเดี๋ยวผมขอ reset ก่อนนะครับ แป๊บนึง โอเค พอ แบบทุกคนอยู่อย่างนี้นะครับ คืออยู่อย่างนี้นะ ผมเอาตามที่ถนัดกันนะครับ โอเค ถ้าทุกคนถนัดก็ผมเอา scope มาอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็ ใหญ่ๆนิดนึง แล้วก็อันนี้ออกไปนะครับ แล้วก็ปรับอันนี้ให้ใหญ่ โอเค แล้วก็นี้มาอยู่นี้ที่เดิม แล้วก็ ไอ้ตรงนี้นะปุ่มยิง ผมก็ปรับให้ใหญ่นี่ครับ แล้วก็ปุ่มนี้เนี่ย ปุ่มเนี้ย ปรับให้ใหญ่ ให้เดี๋ยวไม่ต้องใหญ่พอนะ ประมาณเฉียงนี้นะ โอเค เนาะเอ้ย นั่งย่อนะครับ เรากดตรงนี้เนี่ย กดตรงนี้ แล้วก็ หรือว่าเราจะเอาใหญ่ๆ หรือว่าจะเอา วันเล็กๆนะฮะ เอาตามใจชอบนะครับ โอเค มาตรงนี้ครับ แล้ววันนี้ก็ปรับอันเล็กนะฮะ เวลาเราจะยิงแล้วก็ เวลาเราถ้าเราไปแท่งเราจะไป กดนอนนะ โอเค แล้วก็บันทึกนะครับ แค่นี้นะครับ ส่วนทุกคน อยากให้เป็นเหมือนที่ก็ปรับนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะมาสอนนะ โอเค ตอนนี้ก็อันนี้เวลายิงจะเป็นสีแดงนะครับ เวลาเราฆ่าใครเวลาเราฆ่าคนนะ จะเป็นสีแดงนะ แล้วก็เราปรับแบบมืดนะ มันจะเป็น แบบเหลืองๆนะ ไอ้ที่เป็นรูปหมวกอ่ะ ถ้าคลาสสิกมันจะเป็น อะไรนะเขาเรียก หัวกะโหลกอ่ะ โอเค เดี๋ยวไป นะครับ ตอนนี้แหละครับ เสร็จเรียบร้อย มาลองดูในเกมกันนะครับ